สวัสดีค่ะพามาชมบรรยากาศตอนเช้าอีกนะคะ ฟ้าแหลมาอีกแล้วค่ะ หลังจากเมื่อคืนเราบ่ได้เล่นนะคะ วิได้เล่นอยู่ค่ะฮอดประมาณ5 ทุ่มเกือบ6 ทุ่มแล้วค่ะ อันนี้เราก็เก็บของเดินทางต่อนะคะ บรรยากาศค่ะมื้อแรกภูเขียวนะคะภูเขียวสยามผมว่าฟ้าแหลมาอีกแล้วค่ะจิตเรียนมาค่ะ แต่ว่าขอให้เบยนะคะ ขอให้ฟ้าแจ้งตอนค่ำนะคะ เก็บบรรยากาศนะเบิ้งนะจ้า เฮาก็นอนสอดแจ้งจะค่อยมาเก็บนะคะ มื้อแรกไปไสเกียก่อน
ไปชัยภูมิค่ะไปชัยภูมิ
มื้อแลงชัยภูมินะคะอำเภอภูเขียวบ่ อำเภอภูเขียวชัยภูมินะคะขอให้ได้เล่นได้นะคะมื้อแลงค่ะขอให้ฟ้าเปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเก็บของตอนเช้านะคะ ว่ามันขึ้นเฮาบ่เก็บค่ะเพราะว่ามันบ่มีไฟค่ะบ่กล้าเปิดไฟค่ะ เพราะว่าย่านไฟช็อตนะคะสายไฟเยอะแยะค่ะ ก็เลยเก็บยามมื้อเช้านะคะ
ค่ะ อยู่รถต้องผ่านรถติดตรง
อุดมสมบูรณ์นะคะน้ำใน <laughs> ช่วงนี้กับฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ อันนี้ทีมงานประดับนะคะ อันนั้นทีมบาลาบานอนเพิ่นนะคะก็เก็บของเพิ่นค่ะ อันนี้ทีมจอนะคะ เดินทางต่อนะจ้า มันขึ้นไปกับจับปลาอยู่ไหนที่นี่แหละค่ะหลังเวทีค่ะบอสโจค่ะ <laughs> จับปลาไปถ้าป้นให้ลูกน้องกินนะคะ <laughs> บอสโจแล้วจับปลาอยู่ไหนที่หลังเวทีนี่แหละค่ะ ไว้ใส่แม่ครัวป้นนะคะ <laughs> ไว้แม่ครัวป้นให้ลูกน้องกินมือฝนตกนะคะ <laughs> คลิปเด็ดคลิปเด็ดนะคะคลิปสนุกสนุกของบอสโจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมละเพิร์ Official ด้วยนะคะ ซอยดันๆหน่อยนะจ้า ไม่ได้ถ่ายหลายมือละค่ะหนาเวทีเพราะว่า หยุด2 มื้อละค่ะ ฝนตก2 มื้อเล่นว่าจบจักมือค่ะ คืนนี้ก็ขอให้ได้เล่นนะคะ เฮาบ่มีมื้อหยุดนะคะเฮาไปเรื่อยๆนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ นอกจากว่างานยกเลิกค่ะ เรามีงานเต็มเดือนนะคะ อันนี้ก็เป็นของทีมบาลาบานอนเพิ่นนะคะเป็น ไฟครับเวทีก็เป็นของบาลาบานอนนะคะ ที่ห้องก็จะเป็นฉากนะคะที่ห้องฉากเก็บฉากแล้วเหลือเวทีหน้าค่ะเขาก็ต้องรอแผนกเก็บห้องต้องรอก่อนนะคะเพราะว่า ให้ไฟกับจอลงเวทีก่อนแผนกพวกแผนกย้ายห้องจะสิเก็บได้นะคะ เอามาหาปลาค่ะหาปลาค่ะหาปลาค่ะ อันนี้เตรียมใส่วิไลศิลป์นะคะ เตรียมใส่วิไลศิลป์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ฟ้ายังดำอยู่นะค่ะ โอ้ยรถติดอีกแล้วค่ะ อ่ะสู่ๆอย่างนี้ทีมเกียร์ห้องนะคะเดี๋ยวเกียร์ห้องได้ไปซุกซอยเพื่อนนะคะ อันนี้ทีมประดับนะคะ ทีมใครทีมมันนะจ้า อันนี้ทีมประดับนะคะ ทีมประดับก็สิมี14คนค่ะ กำหนดภายใน15คนแต่ว่าขาดคนหนึ่งนะคะคนงานขาด1คนนะคะ
ออกไปเต็ม ไอ้แห้ง เหยียบไอ้แห้ง ถอยแห้งแม่เหยียบ มือนี่แห้งแม่มา
มันสิฟรีด้วยนะ
ถอยไปอีกพวกมันกิน
อารมณ์น้องกันนะกว่าฝนว่าเอาฟ้าฝนมานะว่ารถสิติดว่าติดค่ะแต่ว่าดินแน่นอยู่นะคะ
เราเพียงว่าใส่ทำขึ้นในรถ4 ทุ่ม 5 4 ทุ่ม 5 นาทีค่ะเพราะฝนตก มันโตเลยเป็นสาย ถอยแบบยอยอยอมันกระติก ไปนอนวัดก่อนพอวัด ไปนอนต่อก่อน ไปนอนวัดแม่มันแล้ว
<laughs> ลุ้นกันค่ะว่ารถสิถอยเข้าได้บ่ค่ะ นี่ค่ะ ยายโฮมขี่คันนี้นะคะ ยายโฮมนั่งรถคันนี้นะคะ ยายโฮมนั่งรถคันนี้นะคะ บ่ล่มค่ะ บ่ล่ม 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 ดินแน่นแล้วค่ะ ดินแน่นแล้วค่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว อ้าย นั่นหมุนล่ะ คือคอยโพดค่ะ มันบ่ทางปึดๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้โฮม ลำเพลิน OFFICIAL ด้วยนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เอาเบิ่งบัตรเพิ่นสิถอยเข้าอีกก่อนค่ะ ถอยได้บ่ค่ะ โอ้ย ยังแล่นผ่านรถอยู่ ผู้เฒ่าก็ได้